หนุ่มนี่มันมี spider sense นะ
แต่พี่จั่วแม่งเลยไง แม่งน็อกสองไง แม่งน็อกสามไง แล้วหมดตีไง
แล้วก็จะส่งเอราให้มันสองนัดพอ
อ๋อตรงนั้น
แล้วเป็นอะไรยิงแต่กูวะนี่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไงว่าแล้วมันมีหลายที่หลายที่หลายทางหลายที่ พี่ทีมตาย
เฮ้ยอยู่ดาดฟ้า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 
ยัง
เฮียกูหลบทัน
อย่าไปมองไว้
น็อกปั๊ม
กูยิงไม่ได้วะ
เฮ้ยมีคนชิดเนินนี้นะเว้ย
Watch out!
นั่นหรือเปล่าวะ
โยไกลให้นะโยไกลให้
สามชั้นน็อก
อยู่หลัง buggy อยู่หลัง buggy อยู่หลัง buggy
อุ้ยไอ้เหี้ยกูอยู่หลังพี่ทีมมึงยิงไม่โดนพี่ทีมสลัดยิงกูตายช่วยด้วย ทีมช่วยด้วยผมน็อกห้า ช่วยด้วยผมน็อกห้าช่วยด้วย
โอเคโอเคโอเค
ช่วยด้วย
บนสูงสูงน็อกนะครับขับรถมาผมครับ
เฮ้ยกิว
ฮะ
น็อกสองครับ
เอาอีกแล้วเหรอ กูสาดชุบไม้ให้เล่นดีๆ
ระเบิด16 ลูก เฮ้ยระเบิด16ลูกไหนมันอยู่ไหนเกี่ยวขอปลามัน
น้ำหนึ่ง หมดที่ครับ
เฮ้ยโอ้โหแม่ง
I have a dream, that's all I need.
ขึ้นแตกพี่
I'll make it happen with some work and belief.
สู้ๆพี่สู้ๆผมน็อกแล้ว
Know what I want, so I'll take it on.
สวยพี่
I've made mistakes, but
ตรงนี้มี MP นะ
Marked a location.
mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning.
โดดนะ
That's how you see it. There is no dancing, and this is just the
จัดให้หมดแม็กเลย
พี่ลองตัวไกลยิง
beginning. I'm closing in the ninth inning.
โอเคครับ
They
วิ่งขึ้นชั้นสองก่อนนะพี่โลมาก
resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing.
สวยเนาะ
Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here on screen.
อะไร อะเป็นไรพังเลย
Okay, this a dream, and I pray as a team.
มันหลายตีมันหลาย ตี
One day, it'll be me. If I want it, then I get it.
หลังคอนเทนเนอร์เจ็บ
Down, don't regret it.
เป็นไร
Myself to the limit. If I play it, then I win it.
พี่ยิงหมดเลยแล้วพี่ร้านมันด้วย
I'm just saying I'm just living for
มีตีป่าวะ
มี
today, for a minute.
บนหัวเราพี่บนหัวเราบนหัวเราบนหัวเรามีบนหัวเรามีพี่ไปเสียงไม้มันย่อให้มันย่อพี่
I don't stay is it looking
ได้ยินปะเมื่อกี้เดี๋ยวพี่นั่งวะ
พี่
To see if I succeed, to see
หาซื้อไม่ได้นะเว้ย90 เฟรมอะเครื่องราคาเท่านั้นอะ
Watch out!
They want the best of me now, best of
ก็ตึงจะมากึงจะมาแก่ง
best of me now, best of me. They want the best of me
จริงบอกแล้ว
best of me
บอกแล้วไงว่าวันพักไหม
Watch out!
เราก็วิ่งเข้าเมืองตัวนึง
โอ้ เฮีย
วิ่งเข้าบ้านเกิด
คืออะไรวันนี้คือกูดูดกระสุนหรือไง
Watch out!
เดินเข้า บ้านเจ็บ เจ็บแบบที่พี่สามารถซื้อของที่ซื้อได้เลย
มาดิ มาดิมาดิ
I swear to God, man, I'ma make it soon.
วิ่งมาแล้ว
Silence all the haters as they see us making moves.
เดินไต่ ข้างล่างแม่งเลย
I do what I want, so I got nothing to prove.
เจ๋งแจ๋ว
Staying motivated, teaching others what to do.
บ้านนี้ด้วย
I'm staying focused, my mind is open. They're start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen.
สอง
It takes
นะ
ได้อยู่นะ
devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up.
มาคิวยังน็อกเลย
You got one life to pop, thinking big, never
Watch out!
ซ้ำไปแล้วพี่
small. Cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it on. Need a handout, I already stand out.
เม็ดเดียว มันยิงยางไว้ได้มั้ง นี่ไงเรียบเลย
Starting to advance now, ready to expand now. You don't have a chance now, 'cause we're in command now. Take it by the grand now, feeling in command now. They're looking
เออทำไมกูแม่นยางจัง
at
ใช่
me to see if I
ขวามือนะ ขวาตัว
succeed, to see if I
ที่ร้าน เยี่ยมาก
believe. They're looking up
มันมีหลังกล้องอีกตัวนึงพี่
ออก
to me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me.
ไอ้หนุ่มนี่มันมี spider sense นะ
ยิงตัวแม่งเลย แม่งน็อกสอง แม่งน็อกสามแล้ว จะหมดตี
ถามจริงมีปืนกันเลยหรือไง
ติดอยู่ปะ ไม่ใช่ นี่ที่มัน เห็นละ อะไรเฮียแม่งโดนหนีสัตว์
เฮ้ย กูโดนใครยิงเนี่ยไอ้ยา
เออ
ทีมเข้ามา
ว่ายว่ายว่าย
โอ้โหสองสาม
ถ้าไปตายนี่มัน reset ดึงปะวะ
ลีลีลีพี่ผมไปตายรอบหนึ่งก่อนได้ป่าวะ
เออ <laughs>
Yeah.
คนนะในเนี้ย
บาริสต้า
ในนี้มีคนแล้วก็โกดังอีกที่หนึ่งจอด
Just do what's best for me, don't listen to my enemies.
เนรมิต
They're just full of jealousy, yeah.
นอนอยู่
This legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest of me.
เฮีย
The best at what I know.
นอน เนียนไปเปล่าวะกู นึกว่านอนอยู่บ้าน
Better be just watch me grow.
บอท
Best and watch me go. This is my quest, I'ma make it known. They call me obsessive, oh I know.
ซ้ายเจ็บ
Call me selective with my notes.
ซ้าย
Call me aggressive with my flow. Call me offensive even though yo, I ain't gonna lie, life's tough. Try to get by,
เอารถเลย
แล้วมึงคนยืนกันเป็นดง
ผมบาดโหดไงมันยิง
ทามมิ่งกูอีก
เฮ้ยมีรถจี๊ปมาจอดรถจี๊ปมาจอด
ไม่คัดแหลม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 
บนหัวแล้วมี่
ยิงแต่กูไอ้เหี้ย
คนอื่น
เนี่ยกูหลบทัน
อย่าไปไหม
น็อกปั๊ม
กูยิงไม่ได้
เฮ้ยมีคนชิดเนินนี้นะเว้ย
Watch out!
ไม่เปล่าวะ
สามชั้นน็อก
อยู่หลังบักกี้อยู่หลังบักกี้อยู่หลังบักกี้
อุ้ยไอ้เหี้ยกูอยู่หลังพิธีมึงยิงไม่โดนพิธีสไลด์ยิงกูตาย สวย ผมล็อกห้า
โอเคโอเคโอเค
ช่วยด้วย
บนสูงสูงน็อก
ไอ้เหี้ยกูจะไปยิง
เหลือตัวเดียวละ
พี่จะโดน
พิกล็อกไหนพิก
กูยิงกดให้พี่ทีมกูโดนสวนเองเลย
อ่า
เราไปซัดมันสักที่ไหม
มันน็อกสามแล้วเหลือไอ้หลังตรงนี้ตัวเดียวนี่ เฮ้ยสามชั้นดึงกันสามชั้นดึงกัน
ไอ้ตัวไอ้
ล็อกได้ไหมผมวิ่งขึ้นได้
โอ้โหยิงกูเสร็จ ยิงกูอีก
ยิงตรงบันไดด้วยนะเว้ย
I took action
บันไดน็อก เดี๋ยวชั้นบนสุด
เฮ้ยมันซ้ำกูอย่างเดียวเลยวะไอ้เหี้ยนี่มึงบ้าไป
ตัดฟ้าเราหน่อย
ไอ้เหี้ยนี่
ตายยังทุกคน
ตายแล้วจะไม่ซ้ำแต่พี่ก้องไอ้เหี้ย
บ้าไอ้เหี้ย เหี้ย
ที่ตู่
ผมตรงผมมีคนครับ ขับรถมาหาผมครับ
ฮะ
สองครับ
เอาอีกแล้วเหรอ กูสาดมาให้ได้ดี
เออโอ้โห ไหนมันอยู่ไหนไอ้เหี้ยกูมา
ที่ครับ
แต่กูมาจริงไง ไหลโดนจอผมเลย
อยู่กำแพงตัวหนึ่งนะเว้ย
Watch out!
ๆลงไปซัดมันเอง พี่
แพงน็อก
ซัดเลย
แล้วเพื่อนมันอยู่ไหนอีกอะ
เชี่ยมันเก่งแจ๋วหรือไง
อยู่บ้านข้างๆเนี่ยเออบ้านนั้นแหละทีม หลังบ้าน
เหี้ยกูไม่มีชุด
เนี่ยแล้วก็ UP เนี่ย
ขอโทษไม่ได้ซ้ำศพ
เฮ้ย ไป
UP แนวตรงนี้มันอยู่ไหนูวะ
เดี๋ยวก
เล่น กูบอกเลยแล้วกูเอามึงจริงไอ้เหี้ย ทำอะไรก็ไม่เคืองเท่าร้านบอดกูแล้วกูร้านบอดมึงกลับไอ้สัตว์
แล้วมันอยู่ไหน
ตามติด ไม่คิดห่าง
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm
โดดดิโดดดิโดดดิ
Give up, never slow till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong,
ไอ้เหี้ย วันเด้อไอ้ดุม
always moving on.
เชี่ยร้อนนะบอกเลย
Tell my thoughts to
โอ้โหพี่เพื่อนช่วยกูด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
จริงด้วยแต่มันเจ็บนะ
Live with every breath, my message starts to spread. I had so many dreams,
มันจะล่วงหมดแล้วอ่ะนั่งโคตรเจ็บอ่ะ
what it seems, try to find out what it means. All these
โอ้ย
so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing.
หมด
ไอ้เหี้ยแม่งฆ่าตัวตายชัดไอ้เหี้ย
Never give up, never.